ครับสวัสดีครับเอา เพื่อนคลิปนี้มาดู มาดูดับสิบบนนั่นเพื่อนนะ พรุ่งนี้ก็รู้กันแล้วเพื่อน พรุ่งนี้ก็รู้กันแล้วแล้วผมมาถ่ายดับสิบบนให้เพื่อนไปเผื่อเพื่อน ชอบเลขกลุ่มนี้เพราะว่า ปีกว่าเนี่ยเขายังไม่มา สามสิบงวดผ่านไปเนี่ยยังไม่มานั้นเพื่อนนะปีกว่าเฉพาะสูตรนี้ แล้วก็ไปดูสูตร เก่านู่นอีกทีหนึ่ง เฉพาะสูตรสูตรนี้ก็สูตรใหม่ ดับสิบบนนั้นป่ะนะ ดับสิบบนดับสองตัวสูตรนี้ดับสองตัว ยังไม่มาสิบบน ดับสิบบน จะเปิด ดับรอยให้เพื่อนดูด้วยหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่รู้เอา ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะจะดูดู ดูตัวแรกเลยนะเพื่อนนะดูตัวแรกแล้วก็ แต่ดูไวนั้นเพื่อนนะ ดูไวเลย นี่งวดแรกเลยนะเพื่อนนะ ดับสิบบน อันนี้งวดแรกเลยเนี่ย ห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่นี่ ห้าศูนย์สี่ ใบคำเตือนลมพัด ทับไว้ก่อนเดี๋ยวปิว ห้าศูนย์สี่ดับสิบบนนั้นเพื่อนออก ออกอะไร ดับแปดดับเก้า เพิ่มอีกแต้มหนึ่งถึงจะนี่นั้นเพื่อนนะนี่ดับหนึ่งดับสองงวดถัดมา ออกสาม ดับแปดดับเก้าออกสี่ ดับสี่ดับห้าออกหก ดับสามดับสี่ดับ มาศูนย์ เพื่อนจะเห็นไหมไม่ชี้บอก นี่ดับนั้นเพื่อนนะ ตำแหน่งดับของเรา ตัวสีแดงนี่ อันนี้คือผลออก อ่ะ ดูไวนั้นเพื่อนนะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เราก็ได้ลงทุนกันแล้ว มาเพื่อมัน จะไปลดต้นทุนได้ ดับหกดับเจ็ดมาสี่ ดับสี่ดับห้ามาหก ดับแปดดับเก้ามาศูนย์ ดับห้าดับดับสี่ดับห้ามาเจ็ด ดับห้าดับหกมาหก มาดับห้าดับหกมาศูนย์ ดับหนึ่งดับสองมาเจ็ด ดับหกดับเจ็ดมาเก้า ดับสี่ดับห้า มาหก อุดวิดเห็นไหมเหลือแต้มเดียวนั้นเพื่อนนะ ไปไปไวเลยเพื่อนเดี๋ยวไปดูอีกสูตร เราจะเห็นเลขงวดถัดไป งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาดับ ดับเจ็ดดับแปด งวดนี้ งวดนี้ดับแปดดับเก้า แปดเก้าไม่มาสิบนั่นเพื่อนนะแปดเก้าไม่มาสิบ สามสิบเอ็ดงวดนี้สูตรนี้ งวดนี้งวดที่สามสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมางวดที่สามสิบ เสร็จแล้วไปดูสูตรเก่า ดูสูตรเก่านั้นเพื่อนนะ ดูสูตรเก่า สูตรเก่าอยู่นี่ สูตรเก่าอยู่นี่ที่ผมเขียนให้เพื่อนไป สูตรข้างหลังนี่สูตรใหม่นั้นเพื่อนนะสูตรใหม่ก็ยังไม่เคยผิดนั้นเพื่อนนะ อ่ะดึงดึงขึ้นไปให้เพื่อนดูตั้งแต่แรกมาสูตรนี้ นี่ผมทำขึ้นมาใหม่นั้นเพื่อนนะ ดับสิบบนยังไม่เคยมา นี่งวดแรก นี่งวดแรกนะเพื่อนนะข้างบนเลยเพราะว่าสูตรนี้เริ่มเดินผมเขียนเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สามนะเพื่อนนะห้าศูนย์สาม แล้วก็มาสามสามหกนี่ เพื่อนเห็นไหมไม่ชี้นี่ผลออกข้างบนนี่ก่อนสูตรนี้ขึ้นไปอีก อ่า ดับ ดับหนึ่งกับห้า ออกศูนย์งวดถัดมาก็ไม่เคยมานี่คือเลขดับ สูตรซ้ายมือนี่เพื่อนดูไปแล้ว สูตรซ้ายมือนี่ดูไปแล้วไป ยังไม่เคยมานานเพื่อนนะยังไม่เคยมา มีผิด สูตรกลางสูตรสูตรสีแดงนั้นเพื่อนนะมีผิดหนึ่งงวด นี่ มีงวดนี้ผิดหนึ่งงวดสูตรนี้ยังไม่เคยผิดสูตรตัวเดียวนี่ผิดหนึ่งงวดงวดออกแปด แปดห้าสอง แล้วก็เดินต่อมา มาถึงงวดที่ผ่านมาที่ผมเขียนบอกว่าหลักสิบของเราเหลืออยู่กี่ตัวกี่ตัว ที่ผมเขียนว่า ถ้าเลขสี่มาก็จะลบแล้วเขียน จริงกับปากกาเขียนจริงถ้าเลขห้ามาก็จะปากกาเขียนจริงถ้าเลขเก้าไปหลักสิบงวดที่ผ่านมาก็ปากกาเขียนจริงแล้วผมเขียนแต้มร้อยสิบ ร้อยหน่วยให้เพื่อนดู อธิบาย เท่ากับงวดที่ผ่านมาดับของเราอยู่นานเพื่อนนะ ออกสาม ห้าห้าตัวนี้ขึ้นไปนานเพื่อนนะห้าตัวนี้ขึ้นไป เป็นห้า หก งวดหน้านี่ งวดหน้านี่ หลักสิบผมเหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัว เดี๋ยวผมจะเปิดดูก่อน หลักสิบผมเหลืออยู่ งวดหน้านี่เหลือน้อยกว่าเดิมนั่นเพื่อนนะเหลือแค่สองตัว หลักสิบงวดหน้านี่เหลืออีกสองตัวนั่นเพื่อนนะ หลักสิบงวดหน้านี่เหลือแค่สองตัวเหลือน้อยกว่างวดที่ผ่านมา หลักสิบเหลือน้อยกว่างวดที่ผ่านมา หลักสิบ เหลือน้อยกว่างวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเหลือสามตัวงวดนี้ผมเหลือหลักสิบแค่สองตัว แล้วที่นี่ ปากกา ซอ อ่ะ ผมเหลือแค่สองตัว อ่า เหลือ x นั่นเพื่อนนะเหลือ x แล้ว <coughs> สองตัวนี่ผมว่าเป็นหลักสิบเสร็จแล้วที่นี่ ผมจับได้แต้มร้อยสิบมันเข้าแต้มร้อยสิบสองตัวนั้นเพื่อนนะสองชุด แล้วทีนี้ผมเอาหลักร้อยมาใส่ เอาหลักร้อยมาใส่ เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยมาใส่แล้วเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน ผมตัดไปชุดหนึ่งเหลืออยู่ชุดเดียว เท่ากับว่าผมเขียน x สอง x เข้าไป เสร็จแล้วผมเหลืออยู่ชุดเดียวงวดนี้ลองดูนานเพื่อนนะ ชุดเดียวผมจะเข้าไหมงวดนี้ผมจะไม่เขียนหลักสิบลงเพื่อนคอยดู คนไม่ไว้ใจกันก็ ให้ x ไปก็พอเพื่อนถ้าคนไม่ไว้ใจกัน ดับสิบนั่นเพื่อนนะดับสอง ดับห้าดับสาม ดับสองดับแปด สูตรเมื่อกี้นี่ดับแปดกับเก้า แปดดับสองสูตร สองดับสองสูตร สามตัวนี้เคยผิดหนึ่งงวด ตัวนี้เคยผิดหนึ่งงวด อ่ะ ถ้าก็ว่าดับ ดับสิบดับ สอง ดับสองสองสูตรดับแปดสองสูตร ดับสามผิดหนึ่งงวดดับดับห้ายังไม่ผิดดับเก้ายังไม่ผิด ดับนั้นเพื่อนนะผมจะเขียนดับใส่ข้างล่างนี้ ดับสองสองสูตร ดับสาม ดับห้า ดับแปด ดับเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าดับไปห้าตัวนั้นเพื่อนนะ ดับสิบบนดับไปห้าตัว สามอ่ะสาม หกตัว เขียนยังไงไม่ไม่มีสาม ลบไหม ยังลบอยู่ใกล้ สองสองสูตร สาม ดับสาม ดับสามดับห้า ดับแปด ดับเก้าอืมเขียนผิด ไม่มีสี่ สี่อยู่นี่ไม่มีหายไปเมื่อกี้นี่ก็มีแปดกับเก้าสี่ไม่เกี่ยว ดับไปห้าตัวนั้นเพื่อนนะดับสองสองสูตรดับสามหนึ่งสูตรผิดงวดหนึ่ง ดับห้ายังไม่เคยผิดดับแปดยังไม่เคยผิดแปดนี่สองสูตร ดับเก้าดับสิบบน ดับสิบบน อ่ะ แล้วว่ากลุ่มสีแดงนี่กลุ่มสีแดงนี่สองปี สองปีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สองปีกับสิบหกงวดนี้นั่นเพื่อนนะตัวสีแดง ตัวสีแดงนี่ผิดหนึ่งงวดสองปีสิบหกงวด ผิดหนึ่งงวดสูตรฝั่งนี้ยังไม่ผิดสูตรนี้ก็ยังไม่ผิด หนึ่งปียังไม่ผิดแต่สูตรนี้ผิดหนึ่งงวด อ่ะดับสิบบนดับสองดับสามดับห้าดับแปด สองสามห้าแปดดับสิบบน เลขมันยังไม่มานั้นป่ะนะเลขมันยังไม่มา เลขมันยังไม่มา ดึงถอยหลังไปให้เพื่อนดูสองปี สองปีนั้นเพื่อนนะ นี่จำนวนสองปี อืมสองปี มันต้องจับเฉพาะตรงนี้กล้องจับเฉพาะตรงนี้เลื่อนลงมาเป็นงวด นี่มา จำนวนงวด หกสิบสี่งวดหกสิบห้างวดนี้นั้นเพื่อนนะ หกสิบห้างวดนี้ดับสิบบน งวดที่หกสิบห้า ก็เขียนจำนวนงวด หกสิบห้างวดยังไม่ผิด อันนี้ตัวสีแดงนี่ผิดหนึ่งงวด ผิดงวดนี้ ผิดหนึ่งงวดสูตรฝั่งนี้ยังไม่ผิด สีน้ำเงินยังไม่ผิด แปดดับสองสูตร อ่ะ เอาเท่านี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปลดต้นทุนชอบก็จัดนั่นเพื่อนนะชอบก็จัดถ้าคุณไหนชอบ สองชอบสามชอบห้าชอบแปดก็จัดไปว่าสูตรเราผมก็ถ่ายให้ดูความจริง เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง เหลือไม่กี่ชั่วโมงเพื่อนประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมง อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ